ทองคำลงยา หลังเรียบครับคุณผู้ชม จะเห็นถึงความสวยงามและการลงยาที่สวยมากๆครับคุณผู้ชม และด้านหลังจะมีการจานมือของหลวงพ่อ และตอกเลขหนึ่งพร้อมกับโค้ด ส่วนวันนี้เราจะนำมาให้ชมสี่เหรียญตัวอย่างด้วยกันที่เรียกว่าสวยงามจริงๆครับ ด้านซ้ายมือก่อนเลยครับคุณผู้ชม นั่นคือเหรียญกระไหลเงินครับ อีกอย่างที่ต้องชี้แจงครับคุณผู้ชม นี่คือเหรียญเจริญพรรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์ซึ่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เรียกว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งก็ว่าได้ และถ้าพูดถึงเหรียญยอดนิยมของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญเจริญพร รุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์คือหนึ่งในนั้นครับ หลายๆคนถามว่าแล้วนอกจากเหรียญเจริญพรรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์แล้ว ในปี หกสาม ช่วงครึ่งหลังตั้งแต่เดือนหกเป็นต้นไปนั้น ยังมีเหรียญของเกจิอื่นๆอีกครับ อย่างเช่นหลวงปู่แพ้ว ซึ่งเรียกว่าใบขี้เหล็กนั้นยังคงเป็นเหรียญยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสุดท้ายครับ แต่หากเอ่ยถึงหลวงพ่อพัฒน์ท่านมีเหรียญมากมายให้เลือกตามความชอบของแต่ละคน แต่หากเป็นเหรียญยอดนิยมต้องเหรียญเจริญพร รุ่นแรกปี ห้าเก้า ครับ